ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AutoPulse ที่นี่เราพูดคุยเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ ตั้งแต่การรีวิวรถใหม่ไปจนถึงการวิเคราะห์เทคโนโลยีที่ซับซ้อน วันนี้เรามาพูดถึงรถยนต์สปอร์ตสุดหรูที่โดดเด่นอย่าง Porsche 911 Turbo S รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความหรูหราและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในทุกมิติ Porsche 911 Turbo S มาพร้อมการออกแบบที่ผสมผสานความคลาสสิกและสมัยใหม่เข้าด้วยกันสำหรับรุ่นปี 2021 มีการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นเช่นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และระบบแอโรไดนามิกที่ปรับปรุงใหม่ ราคาในตลาดเริ่มต้นประมาณ 13.5 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับประสบการณ์การขับขี่ระดับโลก เครื่องยนต์ 3.8 ลิตรแบบ Flat Six Twin Turbocharged ของ 911 Turbo S ให้กำลังสูงถึง 640 แรงม้าทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 2.6 วินาทีพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ PDK 8 Speed ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้อย่างทันใจ ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีสำหรับรถสมรรถนะสูงเช่นนี้ ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่เน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุคุณภาพสูงเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกส่วน แม้พื้นที่เก็บสัมภาระอาจไม่ใหญ่ แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และระบบนำทางแบบเรียลไทม์รวมถึงระบบเสียงระดับพรีเมียมของ Bose ที่มอบประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม ด้านความปลอดภัย 911 Turbo S ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยรักษาช่องทาง และกล้องมองรอบคัน สรุปแล้ว Porsche 911 Turbo S เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณที่รับชม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ค่ะ